จัดโปรลดกันจุกๆเลยนะครับ คันนี้เป็นตอนเดียวปี สองพันสิบแปด นะครับ รถจุกขนาดไหน คันนี้ป้ายแดงเปิดอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาท มือสองคันนี้ขายอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ยังไม่พอนะครับ ตอนนี้ลดกันอีก เหลือแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนแค่ เจ็ดพัน จุกๆไปเลย รถจากป้ายแดง สองแสน กว่าบาทเลย คันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าได้อะไรกันบ้าง แล้วเดิมขนาดไหน ต้องบอกว่าเดิมสนิทนะครับ คันนี้ปี สองพันสิบแปด เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นี่ป้ายหน้ารถยังเขียนอยู่เลยนะว่า สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ลดลงมาอีกเหลือแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้นะครับจัดโปรเต็มระบบเลยสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้ ตอนเดียว แถมแม็กกันไปเลยดีกว่า ต้องแอบแอบกระซิบหน่อยว่าแถมแม็กกันเลยดีกว่า ต้องบอกว่า ออกกับเซลต้อมดู YouTube มากับเซลต้อมนะครับ แถมแม็กไปเลยกระซิบว่าติดตามจาก YouTube เซลต้อมมาแถมแม็กเลยนะครับ กระซิบหน่อยเดี๋ยวบอสได้ยิน โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เดี๋ยวผมพาดูความเดิมว่าคันนี้มันเดิมสนิทขนาดไหน คันนี้จะเป็นไฟหน้าไฮโดรเจนเดิมโรงงานนะครับ มาพร้อมกระจังโครเมียม สีดำเดิมโรงงาน ต้องบอกว่าสำหรับตัวนี้ตอนนี้คนกำลังเล่นกันเยอะนะครับ สาย เอาไปทำกินตอนเดียวไม่ว่าจะทำคอกตู้ทึบ หรือสายบรรทุกหรือแต่งซิ่งคันนี้ก็แนะนำเดิมโรงงานคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลย เดี๋ยว ดูก่อนนะ ว่ามันเดิมขนาดไหนเนี่ยแกะกันให้ดูเลยนะครับ เม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบนะครับ รอยเม็ดอาร์ครอย เม็ดอาร์คกลมๆอยู่ครบ ต้องบอกว่าอยู่ครบรถไม่มีชนหนักตัดต่อกอไม้น้ำท่วมมาแน่นอน ดึงให้สุดเลยจะได้ดูให้เห็นเห็นนะครับคันนี้ต้องบอกว่าดึงให้สุด การดูรถต้องดูให้เต็มที่ดูให้สุดครับ ของดีของเดิมมันอยู่ที่ไหน อยู่ที่นี่แน่นอนอัมโฮมคาร์ต้องบอกงี้เลยอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูรอบคันก่อนแม็กไลเนอร์เดิมๆสำหรับใครที่จะมีแนวโน้มหรือมีโปรเจกต์อยากจะ ทำตู้คึทึบใช้งานหรือจะทำเป็นคอกนะครับคันนี้ก็น่าสนใจอีกหนึ่งคันเดี๋ยวมาดูรอบคัน สีสวยมากนะสีสวยมากนะพร้อมยกเลย โอเคคันนี้จะเป็นเครื่อง ดี ดี ไอ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ คันนี้ก็อ่ะเดิมต้องบอกว่าเดิมโชว์ความเดิมนะครับคันนี้ท้ายเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับรอยตะเข็บอยู่ครบ ไม่มีชนหนักไม่มี อันนี้มาแน่นอนรอยเม็ดอาร์คสองข้างต้องอยู่ครบนะครับรอยตะเข็บอยู่ครบไม่มีปะไม่มีโป๊ะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูภายในกันหน่อยครับผมว่ามันเป็นยังไงแล้วมันสวยขนาดไหนภายในตอนเดียวคันนี้นะครับคุมโทนด้วยสีดำหมดเลยเดี๋ยวขอสตาร์ทรถนิดนึง อ่าเสียงเงียบมากเสียง หนึ่งจุดเก้า เงียบมากๆนะครับ โอเคอันนี้เลขไมล์ก็อยู่แค่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน โลเท่านั้นนะครับผมถือว่าใช้งานไม่หนักมากนะครับและรถเดิมสนิทได้ในราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนแค่ เจ็ดพัน ออกรถศูนย์บาทต้องบอกว่าราคานี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะครับมีแค่คันเดียวดูนะครับว่าสคบนี่ใบสคบยังขายอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเลยเนี่ยยังเป็นราคาเก่าอยู่เลยตอนนี้เราปรับลดราคากันแบบจุกๆให้ลูกค้าไว้ไปทำกินกันเลยนะครับคันนี้ขายแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทบอกดูจากเซลต้อมมาคันนี้ก็เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับเกียร์หกสปีด อ่าเป็นเกียร์หก speed แล้วก็ส่วนหน้าจอก็สามารถรองรับ ยู เอส บี อ่า เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เรียบร้อยนะครับ คันนี้ก็ ยู เอส บี ก็เสียบได้เลย ส่วนมากตอนเดียวเขาจะไม่ค่อยมีตรงนี้แถมมาให้นะ อ่าจุดสังเกตตรงนี้เขาจะไม่ค่อยแถมให้จะเป็นช่องโล่งๆอะไรเงี้ยให้ลูกค้าไปแถมเออไปติดตั้งเอาเองหรืออะไรประมาณนี้ แต่คันนี้ก็คือครบมาเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันหน่อย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องกันหน่อยคันนี้ตอนเดียว หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบแปด เดิมสนิทนะครับ ต้องบอกว่าเดิมสนิทดูดูไล่ดูจากคันหน้าก่อนเลย เดี๋ยวค่อยไปดูห้องเครื่องดูคันหน้าก่อน ความเดิมของมันน็อตไม่มีขยับนะครับคันเดิม อยู่ครบอ่าเหรียญบาทเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ ตรงนี้น็อตเดิมไม่มีขยับรอย mark เดิมศูนย์โรงงานยังตรงเป๊ะ ตรงเป๊ะไม่เคยมีถอดแน่นอน รอยเม็ดอาร์คเดิมโรงงานฝากระโปรงไม่เคยมีถอดชนหนัก มาแน่นอนเดิมสนิทคันนี้การันตีจากเซลต้อมอีกหนึ่งคัน แผ่นเพจนะครับดูด้วยแผ่นเพจก็จะต้องมีเม็ดอาร์คนะครับรอยแผ่นเพจจะต้องไม่มีบุบหรือว่ายับยุยี่มาอ่าเขาเรียกว่าแต้มเออเขาเรียกว่าแต้มเออนั่นแหละ อ่าเขาเรียก mark จากโรงงานมาอยู่ครบนะครับ mark ตรงนี้ mark อยู่ครบทุกจุด ไม่เคยมีถอดมา สวยๆอีกหนึ่งคันผ่อนแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้น ออกรถฟรีดาวน์ศูนย์บาท เอาไปต่อยอดทำกินนะครับ ดูฝากระโปรงก่อนนะครับ ฝากระโปรงอ่าตะเข็บโอ้โหมอกอะไรอยู่ครบนะครับคันนี้ ต้องบอกว่าพร้อมใช้งานเองคันออกรถศูนย์บาทผ่อนแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้น ใครที่มองหานะครับรถตอนเดียวไว้ทำกินไม่ว่าจะเข็นผักเข็นหมูหรือว่าวิ่งผลไม้นะครับคันนี้ผ่อนแค่ เจ็ดพัน เอาไปต่อยอดรายได้อีกมากมายเลยผ่อนแค่ เจ็ดพัน ออกรถฟรีดาวน์หรือลูกค้าท่านใดที่อยากจะวางดาวก็จะผ่อนถูกลงนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับก็ฝากติดตามพวกเราช่องทาง YouTube ชาวเปรูพาดูรถแล้วก็หรือว่าใครที่สนใจอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถทัก เพจร้าน Facebook พวกเรามาได้นะครับรถมือสองระยองปลวกแดง หรือว่าจะโทรหาผมโดยตรงที่เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า สี่ สอง หก แปด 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 สอง ได้นะครับเซลต้อมยินดีให้บริการคันนี้ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งคันนะครับอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับใครที่มองหารถตอนเดียว ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เจ็ดพัน เท่านั้นนะครับผมและอย่าลืมนะครับต้องบอกว่าออกกับเซลต้อมแถมแม็กเลยบอกว่าดู YouTube หรือว่าดูรีวิวมาแถมแม็กไปเลยคันนี้นะครับแถมแม็กต้องกระซิบว่าแอบแถมแม็กเดี๋ยวบอสรู้โอเคนะครับผมฝากกันติดตามกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
สำหรับใครที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม เรามีบริการทาง ไลน์ แอดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพียงเข้าไปที่ ไลน์ แอดพิมพ์แอดข้างหน้าตามด้วย แอล Home Car มีแอดมินคอยบริการลูกค้าอยู่นะคะ